ครับ ที่นี่ ครับที่นี่บนเรือครับ แล้วก็ จะกลับก็ต้อง ขี่เรือเล็ก กลับไปที่บนฝั่งอีกครั้งหนึ่ง และที่นี่บนเรือ ที่ รับประทานอาหาร บนเรือครับ แล้วไปดูอีกทีหนึ่งว่ามี โต๊ะอาหารอย่างไรบ้าง
ได้กินป้าป้ากินกินเวลาเนี่ย ป้ากินเวลาเนี่ย พูดอะไร
นี่ครับโต๊ะอาหาร
เออมาใต้อาหารก่อนแล้วนี่
อ่าก็ไม่
ยูทูบเบอร์มาใต้อาหารก่อน
ยูทูบไม่ได้ที่
ยูทูบเบอร์มาใต้อาหารก่อน
นี่บนโต๊ะอาหารครับดูครับ
ยูทูบเบอร์มาใต้อาหารก่อนเลยยูทูบเบอร์
แล้วก็บริเวณรอบเรือ ต้องขี่รถที่ขี่เรือเล็กกลับไปที่ฝั่งอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ
ยูทูบไม่ได้อาหารนิดเดียว เพื่อนก็อยู่มือไม่ได้เพื่อนคอยกว่าเออเดี๋ยวแก้วแก้วแก้ว